สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้นะคะวรรณคดีที่เป็นเรื่องราวที่สำคัญนะคะในประวัติศาสตร์ไทยเนาะเป็นวรรณคดีที่ถือได้ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนนะคะนั่นก็คือ เรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชื่อเนาะลิลิตตะเลงพ่ายคืออะไรนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะถ้าดูจากรูปที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเนี่ยนักเรียนจะเห็นนะคะว่ามันเป็นรูปของการทำศึกสงครามเนาะเป็นการชนช้างกันนะคะนั่นก็แปลว่าเป็นการสู้รบกันระหว่างพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอนนะคะถึงเป็นเรื่องที่แบบมีความสำคัญถูกไหม หลายๆคนเนี่ยก็พอจะเดาได้แล้วนะคะว่าเป็นการทำยุทธหัตถีแน่เลยนะคะถูกต้องแล้วนะคะเป็นการทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชานั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อเรื่องนะคะเรามาทำความรู้จักเบื้องต้นกันก่อนนะคะมีใครทราบบ้างไหมว่าคำว่าตะเลงเนี่ยแปลว่าอะไรจากชื่อเรื่องใช่ไหมคะลิลิตตะเลงพ่าย มันจะต้องมีความหมายสิถูกไหม ใครพอจะบอกได้ไหมคะว่าคำว่าตะเลงเนี่ยหมายถึงอะไร ฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย ไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายกันเนาะ ไปค่ะ คำว่าตะเลงนะคะจริงๆคำว่าตะเลงเนี่ยหมายถึงมอญนะแต่ในขณะนี้นั้นเนี่ยพม่านะคะยกทัพไปตีเมืองมอญแล้วชนะเมืองมอญเนาะพม่าเนี่ยก็เลยยึดกรุงหงสาวดีนะคะเป็นราชธานีเนาะและในขณะที่พม่าเนี่ยจะไปทำศึกสงครามอะไรเงี้ยก็จะต้องเกณฑ์คนพวกมอญเนี่ยไปทำศึกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยคำว่าตะเลงจึงหมายถึงมอญและพม่านั่นเองนะคะจำให้ดีนะ ตะเลงหมายถึงมอญและพม่าค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งเนาะคำว่าพ่ายนะคะพ่ายเนี่ยในสมัยก่อนเนาะมันเป็นศัพท์โบราณนะคะในสมัยก่อนเนี่ยที่แปลว่าแพ้เนาะส่วนคำว่าแพ้ในสมัยก่อนแปลว่าชนะนะคะงงไหมเอ่ยงงไหมเอ่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการใช้คำให้มันตรงกับความหมายนะคะเพราะฉะนั้น ตะเลงพ่ายเนี่ยจึงหมายถึงมอญและพม่าแพ้นั่นเองนะคะส่วนลิลิตเนี่ย เป็นชื่อของคำประพันธ์ชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะโอเค เรามาทำความรู้จักกับผู้แต่งกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะแบบเข้าสู่เนื้อเรื่องนะคะผู้แต่งเป็นใครต้องบอกว่าผู้แต่งเรื่องนี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะเนื่องจากว่าท่านเนี่ย เป็นบุคคลที่สำคัญระดับโลกเลยนะคะชื่อว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนั่นเอง มีใครพอจะคุ้นบ้างไหมเอ่ย ถ้านักเรียนเนี่ยเคยได้ยินผ่านมาบ้างเนี่ยก็จะรู้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่แต่ง ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกอีกด้วยนะคะผลงานของพระองค์ท่านเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะเป็นกวีนะคะต้นแบบที่ทำให้กวีรุ่นหลังๆเนี่ยนำไปใช้เขาเรียกว่า นำคำประพันธ์เนี่ยไปแต่งตามอะไรเงี้ยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้รับการยอมรับเนาะหรือว่าได้รับการยกย่องนะคะจากองค์การยูเนสโกอีกด้วยให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะ และพระองค์ท่านก็คือเป็นกวียอดแห่งกวีอ่ะของกรุงรัตนโกสินทร์อ่ะคือแบบ the best มากเลยนะจ๊ะ <laughs> โอเคทีนี้นักเรียนหลายๆคนเนาะคงจะงงเดี๋ยวนะคงจะงงนะคะว่าทำไมมิสอ่านว่ากรมพระถูกปะตรงเนี้ย ทำไมเราไม่อ่านกรมพระคือจริงๆเนี่ยมันเป็นหลักการอ่านตามเกณฑ์ของราชบัณฑิตยสถานนะคะอย่างนอกจากนี้ยังมีคำอื่นอีกเนาะอย่างเช่น เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะแบบ อ่านผิดอะนะคะ เมื่อก่อน ถ้าอันนี้เราไม่รู้ใช่ไหมเราก็จะอ่านเป็นกรมหมื่นกรมหลวงกรมพระอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะแต่จริงๆเนี่ยเราจะต้องอ่านออกเสียงอะตรงกลางเนาะเนี่ยเห็นไหมตามราชบัณฑิตยสถานที่เขาบอกมานะคะเราจะต้องอ่านเป็นกรมหมื่นกรมหลวง กรมพระแต่มันจะมีคำหนึ่งถ้าสมมติว่ามันมีแบบ ต่ออีกอะอย่างเช่น คำนี้นะคะคำนี้นะ เราจะอ่านเป็นกรมพระยาเฉยๆนะคะเราจะไม่อ่านกรมพระยาเนาะคำนี้เราอ่านว่ากรมพระยาแต่ถ้าเป็นกรม คำนี้ เราอ่านว่ากรมพระนะคะจำให้ดีนะกรมหมื่นกรมหลวงแล้วก็กรมพระนะคะอ่านออกเสียงมะตรงกลางเนาะส่วนกรมพระยาอ่านได้เลยนะคะไม่ต้องออกเสียงมะตรงกลางนะ โอเค พระองค์ท่านเนี่ยนะคะกรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ยท่านนะคะเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 28 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นะคะอ่ะมีใครทราบบ้างว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยคือรัชกาลที่เท่าไหร่เอ่ยใครจำได้ไหมจำได้ไหม รัชกาลที่1นั่นเองนะคะสรุปก็คือท่านเนี่ยเป็นลูกของรัชกาลที่1เป็นลูกชายเนาะคนที่28นะคะของรัชกาลที่1กับเจ้าจอมมันดาจุ้ยนั่นเองนะคะซึ่งพระนามเดิมของพระองค์ท่านเนี่ยก็คือพระองค์เจ้าวาสุกรีนั่นเองค่ะวาสุกรีเนี่ยแปลว่าพญานาคเนาะโอเค ก่อนหน้านี้นะคะท่านก็คือบวชเป็นสามเณรเนาะเมื่ออายุ12พรรษาเนี่ยก็ได้บวชเป็นสามเณรนะคะซึ่งศึกษาอยู่ในสำนักสมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะและก็ต่อมานะคะ ก็ได้บวชเป็นพระภิกษุต่อเลยนะคะเนาะแล้วก็ประทับอยู่ที่วัดนี้เนี่ยเป็นเวลายาวนานเลยนะคะก็คือแบบบวชแล้วไม่สึกนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยจึงมีความสำคัญ กับที่วัดโพเป็นอย่างมากนะแล้วก็ที่วัดโพเนี่ยก็จะมี รูปเขาเรียกว่าอะไรรูปจำลองนะของท่านอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะ จนในสมัยรัชกาลที่2นะคะท่านก็ได้รับการสถาปนาเป็นกรมหมื่นนุชิตชิโนรสนะคะกรมหมื่นเนาะกรมหมื่นนุชิตชิโนรสเนาะก่อนจะเลื่อนขั้นเนี่ยมันก็ต้องมีลำดับขั้นต่อๆไปนะคะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่4ค่ะก็ได้เลื่อนเป็นกรมสมเด็จ พระปรมานุชิตชิโนรสแล้วก็ในสมัยรัชกาลที่6นะคะได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ท่านเนี่ยเป็น สมเด็จพระสังฆราชด้วยอะลืมบอกไป ท่านเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะสมเด็จพระ สังฆราชอะค่ะ องค์ที่7แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะ แล้วก็เป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกนะคะที่ได้รับการสถาปนาให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชนึกออกไหมงงไหม อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่ง สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ย เป็นสมเด็จพระสังฆราชไทยนะคะพระองค์ที่7แห่ง รัตนโกสินทร์เนาะแล้วก็เป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ได้รับการสถาปนาให้ดำรงตำแหน่งพระสังฆราชนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูผลงานพระนิพนธ์กันบ้างนะคะ จริงๆเนี่ยพระองค์ท่านก็คือมีความสามารถนะมีความเขาเรียกอะไรมีพระอัจฉริยภาพนะคะหลายๆด้านเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางอักษรศาสตร์นะคะพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้นิพนธ์เรื่องฉันมาตราพฤษและฉันวรรณพฤษที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นต้นแบบให้กวีรุ่นหลังๆเนี่ยได้แต่งตามนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีตำราโคลงกลบทคำกฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บทนิพนธ์อย่างเช่นสรรพสิทธิ์คำฉันกลอนยาวเพลงเจ้าพระ สมุทโคตคำฉันตอนปลายกฤษณาสอนน้องคำฉันแล้วก็รวมไปถึงเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนี้ด้วยนะแล้วก็ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกรวม11กันนะคะ ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกที่กรมพระปรมานุชิตชิโนรสพระองค์ท่านเป็นผู้นิพนธ์เนี่ยก็มีหลายๆวัดนะคะที่ใช้ในการเทศมหาชาติเนาะใช้สำนวนของพระองค์ท่านในการเทศนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเนาะอย่างเช่นปฐมสมโพธิกถานะคะแล้วก็เนี่ยร่ายยาวเมื่อกี้ที่พูดไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของทางพระพุทธศิลป์ก็ได้คิด แบบพระพุทธรูปปางต่างๆ ถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรนะ ความรู้หลากหลายนะคะอ่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะจำได้ไหมที่บอกไปตอนแรกคือ ได้การประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโกเนาะวัฒนธรรมสหประชาชาติเนี่ยนะว่าเป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลกนะคะ แล้วก็นับว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกเนาะที่ได้รับการถวายเกียรตินี้นะคะ โอเค ก็คร่าวๆนะคะทำความเข้าใจเนาะ ทีนี้นะคะสำหรับเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ย ไม่ได้แต่งแค่พระองค์เดียวนะคะ แต่ยังมีคนที่มาช่วยแต่งเพิ่มบ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นใครเราไปดูกันค่ะ คนคนนั้นก็คือพระองค์เจ้าปิตถาขัตติยกุมารค่ะ เป็นใครล่ะคนนี้เดี๋ยวไปดูตัวบทที่ปรากฏกันเลยนะคะ ไพบูลย์โดยบทเบื้องโบราณรีดรือ รังสฤษพระหลานดูต่อบ้างกปิฏฐาขัตติยกุมาร สมมุตินามนา หน่อบพิตรเข้าช้าง เผือกผู้ สามทรง คนคนนี้เป็นใครนะคะ พระองค์เจ้าปิตถาขัตติยกุมารเนี่ยก็คือเป็นหลานของพระองค์นั่นเองนะคะ มาช่วยแต่งบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือพระองค์ท่านนั่นแหละเป็นคนแต่งนะคะ โอเค สำหรับที่มาของเรื่องนี้นะคะที่มาของเรื่องนี้เนี่ยคือระบุไว้อย่างชัดเจนเนาะว่านำมาจากพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่พระมหาธรรมราชาเนี่ยเสด็จสวรรคตนะคะ พระมหาธรรมราชาเป็นใครก็คือเป็นพ่อของพระนเรศวรนั่นเองนะคะ ผู้ที่ครองราชย์ก่อนหน้าพระนเรศวรเนาะ คราวนี้เขาบอกว่านำมาจากพงศาวดาร พงศาวดารเนี่ยเป็น เขาเรียกอะไรเป็นบันทึกนะคะ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงนั่นเองนะ ทีเนี้ย นั่นแปลว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นเรื่องจริง แต่ว่า ในการที่ กรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ยเป็นผู้นิพนธ์ขึ้นมาเนี่ยก็คือมีส่วนที่เพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะคะ เพื่อความสมบูรณ์ของเนื้อเรื่องเนาะ เนื่องจากว่าอะไร คือเรื่องราวของการทำยุทธหัตถีเนี่ยมันปรากฏในครั้งกรุงศรีอยุธยาถูกไหมคะ แต่ผู้แต่งเนี่ยก็คือแต่งในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์เนาะ มันมีระยะช่วงเวลาที่มันห่างกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็คงแบบเกิดไม่ทันหรอกเนาะในเหตุการณ์อะไรแบบนั้นอะนะคะ แล้วก็คงจะแบบไม่รู้อะไรแบบเรื่องราวทั้งหมดว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็คือศึกษาจาก เขาเรียกว่าอะไรหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นแหละ โดยอย่างตรงเนี้ยก็คือนำมาจากพงศาวดารถูกไหมคะมันก็จะมีหลักฐานปรากฏที่หลากหลาย แล้วก็เขาเรียกอะไรมีหลักฐานที่มัน แต่ละชนชาติเขาก็จะบันทึกแตกต่างกันนะ อย่างของไทยกับของพม่าเนี่ยก็มีการบันทึกที่ไม่ตรงกันนะคะ หรือของต่างชาติที่เขาบันทึกไว้อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือในส่วนของที่เราเป็นคนไทยเนี่ยนะคะ เราก็จะดูจากของไทยเป็นหลัก แล้วก็ดูจากอันอื่นเนี่ย ของอื่นๆเนี่ยเพิ่มเสริมเข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะมีบางส่วนที่ตรงกันบ้าง บางส่วนที่ไม่ตรงกันบ้าง แตกต่างกันออกไปนะคะ อ่ะทีนี้ในส่วนของลักษณะคำประพันธ์นะคะ ลักษณะคำประพันธ์ ต้องจำให้ดีเลยนะว่ารูปแบบ ลักษณะคำประพันธ์เนี่ยใช้ลิลิตนะคะจำนวน 439 บทคือเยอะมากนะคะ ลิลิตเนี่ยแปลว่าสอดประสานเข้าไปนะคะ ก็คือใช้ คำประพันธ์เนี่ย2รูปแบบนะคะ แต่งร่วมกันนะลิลิตประกอบด้วยโคลงกับร่ายแต่งสลับกันนะคะ โคลงกับร่ายนะจำให้ดี โคลงที่ใช้เนี่ยมีอยู่3โคลงนะคะ คือโคลง2สุภาพ โคลง3สุภาพ แล้วก็โคลง4สุภาพนะคะ แล้วก็แต่งกับร่ายสุภาพแต่งสลับกันนะคะ ตามความเหมาะสมของเนื้อหาเนาะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ โคลง แล้วก็ร่ายกันนะคะ ในส่วนของโคลง2สุภาพนะคะ โคลง2สุภาพเนี่ยจะมี3วรรคนะคะ ตามรูปเลยเนาะ จะมี3วรรคนะคะ วรรค1และวรรค2มี5คำ วรรค3เนี่ยมี4คำนะคะ แล้วก็มีคำสร้อยอีก2คำ คือบังคับเอกกับบังคับโท ลักษณะของโคลงสุภาพนะจำให้ดี จะบังคับเอกกับโท คำเอกกับคำโท ก็คือคำที่ลงท้ายด้วย คำที่เป็นไม้เอกกับไม้โทเนาะ ถ้าเขาจะยึดตามรูปนี้นะ ไม่ยึดแบบตามออกเสียงนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวบทกันนะคะ โคลงสองเป็นอย่างนี้ แสดงแก่กุลบุตรชี้ เช่นให้เห็นแลวงแบบนา เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของโคลงสองสุภาพนะคะ ก็จะบังคับเสียงเอกเสียงโทตามรูปแบบเนาะ เห็นชัดไหม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะวงให้ดู อ่ะ นี่นะ คำเอกคือตรงนี้ใช่ไหมนี่ มันก็จะลงเป็นไม้เอกเห็นไหมคะ คำโทก็เป็นไม้โท เนี่ยเนาะ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมาโคลงสามสุภาพนะคะ โคลงสามสุภาพเนี่ยวรรคที่1นะคะ วรรคที่1วรรคที่2แล้วก็วรรคที่3เนี่ยมีวรรคละ5คำ วรรคที่4เนี่ยมี4คำนะคะ แล้วก็มีคำสร้อยอีก2คำ บังคับคำเอกคำโทแล้วก็สัมผัสเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาดูตัวบทกันนะคะ โคลง3แปลกโคลง2ตามทำนองที่แท้ วรรค1พึงเติมและเล่นี้จึงยนเยี่ยงเทินก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้อันเนี้ยก็คือคำสร้อยนะคะ เยี่ยงเทินเป็นคำสร้อยเนาะ ต่อมาค่ะโคลงสี่สุภาพหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับโคลงสี่สุภาพไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะโคลงสี่สุภาพเนี่ย1บทจะมี4บรรทัดเนาะบรรทัดหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าบาทนะคะเพราะฉะนั้นโคลงสี่สุภาพ1บทจะมี4บาทนะคะบาท1จะมี2วรรควรรคหน้าเนี่ยมี5คำวรรคหลังมี6คำนะ วรรคหลังของบาทที่1บาทที่2และบาทที่3เนี่ยจะมี2คำส่วนวรรคหลังของบาทที่4จะมี4คำที่รวมกับคำสร้อยนะคะแล้วก็มีการบังคับคำเอก7แห่งคำโท4แห่งนะคะในบาทที่1นะวรรคที่1อ่ะก็คือคำที่4และ5เนี่ยสามารถสลับตำแหน่งคำเอกกับคำโทได้นะคะโอเคมาดูรูปแบบนี้คงจะเป็นรูปแบบที่หลายๆคนคุ้นเคยนะคะเคยได้ยินไหมเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโคลงสี่สุภาพอันนี้เป็นบทเด่นเลยนะที่แบบ หลายๆฉบับข้อสอบหลายๆฉบับต้องไปออกนะคะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวรรณคดีวรรคทองเลยก็ว่าได้วรรคเอกเลยนะจ๊ะโอเค อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในรูปแบบของโคลงสี่สุภาพเนาะซึ่งคำสร้อยอ่ะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ใส่เพื่อให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนร่ายสุภาพนะคะร่ายสุภาพเนี่ยวรรคหนึ่งจะมี5คำเนาะ1บทจะมีกี่วรรคก็ได้ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคหน้าเนี่ยจะต้องสัมผัสกับคำที่1 2 หรือ3ของวรรคต่อไปนะคะแล้วก็มักจะจบลงด้วยโคลงสองสุภาพเสมอนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของร่ายสุภาพนะคะร่ายสุภาพเราก็คงคุ้นเคยกันแล้วแหละเนาะในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของร่ายสุภาพนะคะโอเค ส่วนจุดประสงค์ในการแต่งนะคะก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็สมเด็จพระเอกาทศรสนะคะที่ทรงกระทำยุทธหัตถีเนี่ยชนะพระมหาอุปราชาเนาะปรากฏในคำประพันธ์ที่ว่าเฉลิมพระเกียรติผ่านเผ่าเจ้าจักรพรรดิแผ่นดินสยาม เจ้าจักรพรรดิแผ่นดินสยามก็คือหมายถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็สมเด็จพระเอกาทศรสนั่นเองนะคะบอกชัดเจนเลยเนาะว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะคะจุดประสงค์หลักเลยเนาะก็คือเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติวรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายเนี่ยเป็นวรรณคดีเฉลิมพระเกียรติแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นวรรณคดีทางประวัติศาสตร์อีกด้วยนะคะ โอเคแล้วก็จุดประสงค์ข้อต่อมาก็คือเพื่อเป็นงาน พระราชพิธีฉลองตึกวัดพระเชตุพนนะคะในสมัยของรัชกาลที่3เนาะซึ่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเนี่ยก็ ได้นะคะ ให้ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนใหม่นะคะ เนื่องจากว่าวัดเนี่ยก็เริ่มเก่าและอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตามวัด ที่ อะไรนะที่ท่านเนี่ยอยู่ก็คือ จะมีการจารึกบนแผ่นหินด้วยนะคะ ที่วัดพระเชตุพนเนาะเป็นเรื่องราวทางวรรณคดีเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือเป็นการสร้างสมบารมีของผู้แต่งนะคะ เนื่องจากผู้แต่งเป็นพระเนาะก็ขอไว้นะคะว่าถ้าแต่งเสร็จเนี่ยก็ขอให้สู่พระนิพพานนั่นเองนะคะ แต่จุดประสงค์หลักจำให้ดีนะจุดประสงค์หลักคือเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาในการแต่งเนี่ยยาวนานมากนะคะ ถึง 16 ปีด้วยกันอะเนาะ ท่านเนี่ยเริ่มนิพนธ์ในพศ 2359 นะคะ แล้วก็แต่งจบในพศ 2375 นะคะ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรเนาะ ก็ ใกล้เคียงกับพระอภัยมณีที่สุนทรภู่แต่งนะคะ เพราะว่าใช้ระยะเวลาถึง 20 ปีเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงในส่วนของ ในส่วนของผู้แต่งลักษณะคำประพันธ์นะคะ แล้วก็ที่มาของเรื่องเนาะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมา เรียนในส่วนของความรู้เกี่ยวกับยุทธหัตถีนะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ